เฌอเบ็ทพาเนี่ย
เราไปแอบดู
แม่อูค่ะอยากได้อันนี้ได้ไหมอ่ะมัน20
มามา เอ้ยไอ้มัน39 บาทแล้วเขาลดราคาให้เหลือ29 บาทแม่อูซื้อไหมอ่ะ
แล้วทำไมแม่อูต้องซื้ออ่ะ
ดูดิมันมีหลายอันเลยนะประมาณ10 อัน
แล้วทำไมแม่อูต้องซื้ออ่ะ
อืม
ใช่ไหมเนี่ย
ก็เอาแบบอยากกินไง
หนูอยากกินเหมือนกันแต่อยากกิน
ถ้าแม่อูไม่ซื้อให้แล้วจะเป็นไงเสียใจไหม
ใจ
ยังกินอย่างอื่นได้ไหมออมเล็ต อ่ะกินอย่างอื่นได้ไหมอันนี้ไม่มีประโยชน์เลย อืม
แต่แม่
โอเคไหม
โอเค
ไปหามาใหม่ไป เดี๋ยวไปแอบดูกันนะคะว่าออมเล็ตซื้ออะไร อุ้ยใครทำหล่น ฉันไม่ทำหล่นนะ
ขอโทษค่ะ
ทำไมต้องอยากได้อะลูก รู้ไหมถ้ากินไปแล้วมันไม่มีประโยชน์อะออมเล็ตรู้เปล่า อ้าวเฌอเบ็ทรู้ไหม รู้ไหมว่ามันไม่มีประโยชน์ รู้ไหมคะ
มาขอ10 บาทได้ไหม
เอาไปทำอะไรลูก
อันใหญ่
เอาไปทำอะไร
ถ้าไปแช่ไปมันก็จะใหญ่ไปด้วยอ่ะ
เกี่ยวกันไหมอะ
นี่มันเป็นเยลลี่ไงแม่อูเอาไปทำอยู่ไปแอบทำไปแอบมาทำ
ใช่หรอ
ใช่
สรุปไม่กินอะไรใช่ไหมเอาอย่างเดียวเนาะ
กิน ทิกซี่
ไม่เอาค่ะเบื่อแล้วลูก
รู้ไหมตอนนี้เขาจะขายเลิกขายแล้วนะแล้วเขาจะเปลี่ยนเป็นวงบัสแทนพรุ่งนี้เขาเปลี่ยนเป็นวงบัส
มาให้คนละกี่อัน
แล้วเราค่อยไปกินวงบัส
ทัสซาวีมาฮิต
ทำไมให้คนกี่อันให้คน
ถึงชน
ไม่ซื้อค่ะวันนี้ไม่ซื้อวันนี้ให้มาดูเฉยๆ วันนี้ให้มาดูเฉยๆค่ะ
ขอ10 บาทได้ไหม
เอาเลยไม่เหลือตังค์หรอเอาตังค์ไปโรงเรียนวันเท่าไหร่คะ
40
เหลือ10 บาท
แล้วกินอะไรบ้าง
กิน กินอะไรนะเรียกว่าอะไรนะไก่เกาหลี10 บาท
อืม อืม
แล้วก็ น้ำโกโก้10 บาท
โกโก้ปั่น
ใช่
แต่แม่อุซื้อช็อกโกแลตปั่นให้ไม่กินเนาะ
อ้าวไหน
มา
ซื้อช็อกโกแลตปั่นออมเล็ตไม่กิน
มันเอ้ยมันไม่โกโก้ปั่นมันเป็นน้ำโกโก้เลยอะมาม่า
มา หนูมีเงิน 10 บาทพอดีเลย
เท่าไหร่ 10 บาท
ใช่
มาหนูมีเงิน10 บาทพอดีเลย
แล้วก็อะไรอีก แล้วเฌอเบ็ทเอาตังค์ไปโรงเรียนเท่าไหร่
แล้วก็
ให้ออมเล็ตพูดให้จบก่อน
น้ำหวานสีม่วง
น้ำหวานสีม่วงคือ
โอฮิชิโอฮิชิ
โอ้วันหนึ่งออมเล็ตกินทั้งน้ำหวาน
แล้วก็
น้ำชงมะม่วงอะไร
มะม่วง มะม่วงมะม่วง5 บาท
มะม่วงอะไรมะม่วงดิบ
มะม่วงไม่ดิบ
มะม่วง
มะม่วงทั้งหวานทั้งเปรี้ยวมันจะผสมกัน
เอาไว้ทำ มะม่วงอะไรมะม่วงตากแห้ง
ไม่มะม่วงไม่ตักแห้ง
มะม่วงอะไรอะลูกมะม่วงสีเขียวเหรอ
แบบ ไม่สีเขียวอ่ะมันเป็นสีเหลืองเลยอ่ะสีเหลืองก็
ก็สุกอะดิใช่ไหม
ใช่ใช่สุกๆใช
มะม่วงสุก5 บาทเองเหรอ แล้วก็ห่มดเลยเหรอแล้วเฌอเบ็ทกินอะไรคะวันนี้เอาตังไป30 20 บาท
อะไรอ่ะเบา
กินขนม
เฌอเบ็ท
กินขนมที่มันเป็น ขนมที่มันเป็นไก่เผ็ดเผ็ดค่ะ
ไก่อะไรอะออมเล็ต
ไม่ ไปกรอบกรอบ
หมดเลยเหรอ20 บาทเลยเหรอ ฮะ
ไม่จะรู้เดี๋ยว10 บาท
แล้ว10 บาทไปไหนอะ
10 บาทอยู่ไหน
ในรถเหรอแล้วหนูไม่ใช้ให้หมดอ่ะพี่ออมเล็ตยังใช้หมดเลยนะ
อะไรอ่ะ
หนูมีเงิน10 บาทเต็มอันหูฟัง
อ่ะเอาไป10 บาทใช่ไหมเดี๋ยวไป10 บาทแล้วก็เอามาคืนแม่อู10 บาทนะออมเล็ตเหลือไหม ไม่เหลืองี้ก็อด เนาะ
เพราะว่าลืม50อยู่ที่บ้าน
ลืมอะไรนะ
ลืม50อยู่ที่บ้าน
ทำไมมี50 บาทด้วยอ่ะ
ก็ไม่เก็บตังค์เลย
ทำไมออมเล็ตไม่เก็บตังค์วันละ10 บาทอ่ะลูก
ทำไมอ่ะ
เอาไว้ซื้อขนมไงเวลามาจะได้ซื้อขนม ฮะ
แล้วลูกก็ไม่มีเพราะว่าลูกลืมกระเป๋าตังค์
ทำไมออมเล็ตไม่พกกระเป๋าตังค์ ยืมแม่อูก่อนไหม ยืมก่อนไหม ยืมเท่าไหร่ดี
ยืมเท่าไหร่เดี๋ยวดูก่อน
ยืมเท่าไหร่ เอาอะไร เชเบตยืมแม่อู10 บาทนะโอเคไหมอ่ะออมเล็ตเอาอะไร
เฮ้ยเลือกไม่ได้เลยอ่ะ
เอาไงอ่ะ เชเบตได้ไหมลูกไม่เอาไม่เอาอันนี้ดิอ๋อคือลดปกติมันเท่าไหร่นะนี้25 บาท ลดเหลือ20เพราะว่าเขาจะเปลี่ยนแพ็กเกจเหรอหรือว่าไง
ใช่ เกต แพ็คพรุ่งนี้เปลี่ยนแล้วนะอูพรุ่งนี้ก็คือ
อ๋อ อันนี้หรือเปล่า
ซันสุมารูปใหม่แล้วแม่วะ
จริงเหรอ
ใช่อันนี้มันเจนนี่ไม่ใช่ยี่ห้อเดียวกัน
อ๋อไม่เอาลูกซันสุอ่ะไม่เอาแล้วลูก
แล้ว
เอาอย่างอื่นเร็วคนละชิ้นเร็วเอาเล็ตยืมตังค์แม่อูเท่าไหร่
แป๊บนึงต้องดูก่อน
เอาไหน เชเบตได้ยังลูก
ก็อันนี้เก็บไว้สวยๆนี้
ไม่เอามันเป็นหมากฝรั่งปะ อ่ะพี่ออมเล็ตเอาอันนี้เชเบตเอาอะไร
ไม่ใช่ผงอ่ะมา
หนูอยากได้อันนี้
พี่ออมเล็ตเอาเชเบตก็เอา ไม่เอาเหรออันที่29 บาทที่ออมเล็ตเอาตั้งแต่แรกอ่ะเนี่ยอันเนี้ย
เอา
เอาปะ ไปเอาไป แล้วเชเบตมีตังค์ไหม
พัชวี
เชเบตมีตังค์ไหม พี่ออมเล็ตได้แล้วนะ เอาไหมเอาเหมือนพี่ออมเล็ตหรือเปล่า
ถ้ามีจริงๆเหรอ
ถ้ามันไม่อร่อยทำไงอ่ะออมเล็ต
ฮะ
มันไม่อร่อยทำไงอ่ะ
อุ๊ยตายแล้ว คง เสียดาย
แล้วถ้ามันไม่อร่อยออมเล็ตจะกินให้หมดได้ปะ
เสียดาย ได้
แน่ใจนะ
ได้
ไม่เชื่อหรอกรู้ไหม29 บาท 30 บาทเลยนะ23
กินอันนี้ดีไหม
บาทนะ เอาไหน
ก็สีม่วง เลือกไม่ได้เลยอ่ะ
มันมีกี่สีออมเล็ตมันมีกี่สี
มีสองสี
เอาไปอย่างละสีแต่ลูกจะได้เอาไปเปลี่ยนกัน
เอาอย่างนี้สีไง
เอาอย่างละสีแล้วก็ไปแบ่งกันลูกไป อันนี้ใช่ไหมไปโอเคเราจบคลิปแล้วนะ
เอา มาเอานี้ดีกว่า
อันนี้อร่อยกว่าเหรองั้นก็เอาเนี้ยไปถุงนึง เอาไหมเอานี้ไปถุงนึงที่เชเบตถืออะ
ช่วยไปเดาตามอีกยังไม่ได้อะ
ไม่ได้มาเอาตาม
ทำไมอะให้น้องเป็นไรอ่ะลูก
ชอบตาม
ไปคนละถุงไปโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ได้คนละ1 ถุงอ้าวอ้าวงอนงอนออมเล็ตช็อกโกแลตหล่นเร็วๆเก็บเร็วอย่าเหยียบนะ
โซวี
เชเบตได้ไหม
มา
ออมเล็ตดูเชเบตงอนดิลูก
หรือว่าจะเอานี้
ทำไมไม่เอาเหมือนกันอ่ะลูกเอาไปแบ่งกันกิน
ถ้าจะเอานี้พี่จะเอาคิดแคท
ไม่ได้ อย่าฉลาดออมเล็ตอย่าฉลาด
คิดแคท 23 บาท
เอออ่ะไป เอาคนละอย่างเร็วๆ เราให้เวลาเธอก็ไม่หยิบกัน
เธอเป็นเร็วๆ
เอาเหมือนออมเล็ตด้วย
ได้เลยเอาไปเลยเดี๋ยวพี่ฟังให้
นั้นเอาห่อเดียวโอเคจบ ออมเล็ตไปกินด้วยกัน อันนี้อันเดียวไป
ไม่เอา
เอาอันเดียวกินด้วยกันถุงเดียวพอลูกไป โอเคแม่อุสรุปเรียบร้อยแล้วไม่เอาไม่เอาแล้วไป
ไม่ เฌอเบ็ทก็ไปกิน เออทำตามก็ทำตามมาทำแล้วไป ทำไป
ไม่เอาเอาคนละห่อเอาห่อเดียวไปลองกินก่อน
เอารถนี้ไปด้วย
ไม่เอาค่ะ
เอารถนี้เอา
เอารสเดียวไปกินรสเดียว เพราะน้องไงเพราะน้องเป็นแบบเนี้ย
แล้วลูกก็ต้องจ่ายตังค์ด้วย
เดี๋ยวแม่อุจ่ายให้ไม่ต้องซีเรียสถุงเดียวเองแม่อุจ่ายให้ ไปกินกับพี่ออมเล็ตไปเฌอเบ็ทไป งอนแล้วจับน้องดีๆเร็ว งอนแล้วมีคนงอนแล้วไง ไปจ่ายตังค์กันนะคะสรุปก็วันนี้ก็กว่าจะได้ขนมคนละห่อก็เหลือห่อเดียวนะไปแบ่งกันกิน โอเคไหมเลิกงอนได้แล้วค่ะ หมูเด้งเลิกงอนได้แล้วหมูเด้ง หมูเด้งจ๋า ออมเล็ตกอดน้องหน่อยดีนะ เร็วก่อนปิดคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่อง SHERBET FUNNY ขี้งอนด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ ใช่ไหม SHERBET FUNNY ขี้งอนเนาะ ใช่ไหมออมเล็ต
ขี้งอนมากๆเลยอ่ะ
เหมือนใครเหมือนออมเล็ตปะ เหมือนปะ
เหมือนป๊าป๊า
เหมือนป๊าป๊าเหรอบ๊ายบายค่ะ
บาย